สวัสดีครับอยู่กับผม Max Puttipong นะครับผมตรงนี้คือ ออกจากสามเสนนะครับจะเข้าบางซื่อตรงนี้เป็น จุดตัดนะครับผม นี่เป็นขบวนรถไฟขบวนสุดท้ายของวันนะครับ ไม้กั้นลงเรียบร้อยแล้วนะครับผม โอ้แรงมากครับ หัวจักรเป็นฮิตาชินะฮะ4515นะครับกับขบวน131นะฮะ ไม่สิขบวน313ชุมทางบ้านภาชีนะครับผม